อยู่ครับปลาอะไรเอ่ย โอ้น่าจะมีไซส์นะฮะ ไซส์เล็ก เกลือนะครับปลาช่อน กระดี่เหล็กเจ็ดกรัมนะครับที่ผมใช้วันนี้โดยกระดี่เหล็กนะครับไซส์ก็ประมาณสัก ขีดสองขีดได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ นี่นะครับติดข่าย ดีนะดึงหลุดมาได้ ครับสวัสดีนะนะทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็มาตกปลา ที่วังประปานะครับเป็นหมายเดิมนะครับ ก็เป็น เวิ้งน้ำเวิ้งเดียวนะครับที่ยังไม่แห้งนะฮะ นี่นะฮะ ปลาก็จะมารวมอยู่แถวนี้นะครับ เห็นปลาขึ้นไหมฮะ ปลาสวายหรือปลาปลาขาวก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะใช้กระดี่ไอตัวนี้เท่าไหร่นะสิบเจ็ดกรัมนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าผมจะได้ตัวหรือไม่ได้นะครับ อยู่ครับปลาอะไรเอ่ยปลากด โอ้ มากินใกล้ๆที่ผมจะยกขึ้นเลยนะฮะ นี่นะครับได้ปลากดมาตัวหนึ่งนะฮะ โดยกระดี่เหล็กนะครับไซส์ก็ประมาณสัก ขีดสองขีดได้นะครับตัวนี้ โอเคนะครับ อยู่ครับปลาอะไรเอ่ย โอ้น่าจะมีไซส์นะฮะ ตัวนี้ ปลาช่อนนะครับ โอ้ไซส์เล็ก ไซส์ปลาเกลือนะฮะ อุ้ยก็เป็นปลาเกลือนะครับ ประมาณสัก สองสามขีดได้นะฮะไซส์ปลาเกลือนะครับปลาช่อน กระดี่เหล็กเจ็ดกรัมนะครับที่ผมใช้วันนี้ นั่นไง โอ้มองไม่เห็นวะ นี่นะครับติดข่าย ดีนะดึงหลุดมาได้ เขาลงข่ายเอ่อ ไม่ลงทุ่นนะฮะเราก็เลยไม่รู้นะฮะว่าลงแนวไหนนะครับ ถ้ามีทุ่นบอกก็เออเราจะได้รู้นะฮะจะจะได้ไม่ตีไป วันนี้ก็ สองตัวนะครับ ได้ปลากดกับปลาช่อนตัวไซส์เล็กนะฮะ ปิดทริปเลยแล้วกันนะครับอุ้ย ตัวหน้าค่อยมาตกใหม่นะฮะ <coughs> นี่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ